สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะพาไปไหว้พระกันนะครับผม ไปไหว้พระวัดทุ่งเศรษฐีกัน โอเคตามมาเลย ไปไหว้พระกันเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นวัดทุ่งเศรษฐีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพา เข้าไปไหว้พระกันนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณวัดนะครับ อันนี้จะเป็นบริเวณวัด โอเคพากันไปดูเลย นี่จะเป็นวัดทุ่งเศรษฐีนะครับ เป็นวัดที่มีชื่อเสียง ของจังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อนๆ บริเวณจะสวยงามมากนะครับ จะมี สระนะครับ มีสระตรงนี้จะมี <coughs> หนองนะครับ มีสระมีหนองปลานะครับ จะมีปลาเยอะแยะไปหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจดีย์ ทั้งสี่ด้านนะครับผม เจดีย์ทั้งสี่ด้าน ตรงนี้จะเป็นวัดนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นวัด โอเค นี่ก็อีกที่หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ จะพาขึ้นไปข้างบนกัน โอเค ตามไปเลย โอเค ไปต่อเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับผม ขึ้นไปข้างบน ไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวรอขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ไปไหว้พระด้านบนกัน โอเค รอขึ้นข้างบนเลยนะครับ รอขึ้นด้านบนกัน เนี่ยจะดู อันนี้จะเป็นด้านบนนะครับ มาไหว้พระกันเนาะ นี่ เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ หลวงปู่องค์ดำนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขออนุญาตไหว้พระ ก่อนเนาะ นี่เรา มีดอกไม้ด้วย มีดอกบัวนะครับมาไหว้ โอเคเนาะ แล้วขออนุญาต เดี๋ยวจะตั้งกล้องเนาะ ตั้งกล้องถ่ายข้างบน จะได้ไหม ขออนุญาตนะ สวยไหมเพื่อนๆสวยไหม องค์หลวงปู่องค์ดำ งามมากเพื่อนๆท่านสวยงามมาก องค์ท่านสวยมาก เดี๋ยวเราจะพาลงไปข้างล่างไหว้พระ ข้างในเสร็จแล้วเราจะพาลงไปข้างล่างนะเพื่อนๆนะ นี่บริเวณรอบๆนะครับ บริเวณรอบๆ บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ บรรยากาศดีมาก นี่เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะครับเราก็จะไปตรงท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไปขอพร จากปู่ท้าวเวสสุวรรณโน ไปเลย เราไปห้อยกระดิ่งกัน นี่กระดิ่งนี่ โอเคเดี๋ยวขอห้อยกระดิ่งก่อนนะเพื่อนๆนี่ ไปไหว้ปู่กัน ไปขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม ท้าวเวสสุวรรณโน ท้าวเวสสุวรรณ ขอพรจากปู่ มาขอพรจากปู่มีคนมาถวาย อันนี้ด้วย มีคนมาถวาย เดี๋ยวลูกขออนุญาตนะปู่นะ ขออนุญาตมานะเจ้าค่ะ โอเคเราไปต่อ ถ่ายรูปตรงนี้จะเป็นสะพานนะครับเป็นสะพานนะ สะพาน มันจะเป็นรอบๆบริเวณ ชั้น2นะเพื่อนๆนะ บรรยากาศดีมากๆเพื่อนๆนี่ อันนี้เท้าอรรถรสนะครับ อันนี้เท้าอรรถรสนะเพื่อนๆตรงนี้เท้าอรรถรส เพื่อนๆอ่านว่าอะไรอ่านว่าเท้า ทัตรสใช่ไหม เท้าทัตรสนะครับอ่านว่าเท้าทัตรสใช่ไหมเพื่อนๆ โอเคดูบริเวณรอบๆนะครับ อันนี้ยามเย็นนะครับตอนนี้ ผมมาตอนเย็นนะมาช่วงค่ำๆนะครับ มาไหว้พระเนาะ เดี๋ยวก็จะกลับไปร้านนะครับเดี๋ยวก็จะกลับไปที่ร้านนะครับ อันนี้ก็จะมีเพื่อนๆญาติโยมนะครับมาทำวัดเย็นนะครับที่นี่มาทำวัดเย็นด้วยนะครับเพื่อนๆ บริเวณรอบๆนะครับ นี่ สาธุสาธุเจ้าค่ะ เพื่อนๆดู บริเวณ นู่น ก็จะมีพระด้วยนะครับ ตรงนู้นจะมีน้ำพุขึ้นนะครับเพื่อนๆ ตรงนู้นเขาจะเปิดน้ำพุนะครับ การเปิดน้ำพุด้วยนะครับ สวยๆไหมเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็น ท้าววิรุฬหกนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นท้าววิรุฬหกนะครับ ท้าววิรุฬหก นี่จะเป็นท้าววิรุฬหกนะครับ เห็นไหม ยามค่ำๆนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับพระอาทิตย์กำลังจะลงนะครับ นี่ โอเค ไม่ได้พาลงไปดูชั้นล่างนะครับเพราะว่าชั้นล่างตอนนี้ พระคุณเจ้าท่านกำลังทำวัดเย็นอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ให้ดู โอเคเดี๋ยวเราจะลงข้างล่างชั้นล่างนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาทัวร์ชั้นล่างนะครับ นี่ทางลงนะครับสวยงาม สวยงามเลยเพื่อนๆถ้ามาเที่ยวขอนแก่นก็แวะมากราบไหว้ได้นะครับที่วัดทุ่งเศรษฐีนะครับตำบลพระรับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านผมเองนะครับ สวยมาก บรรยากาศงดงามนะครับ ไม่ใช่มีที่ตรงนี้ที่เดียวนะครับเพื่อนๆ แล้วจะมีอีกหลายจุดนะครับ มีหลายจุดเลยนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม บรรยากาศบางครั้งนะครับ ผมก็จะพาเจ้าสาวนะครับ มาถ่ายพรีเวดดิ้ง เพราะว่าบรรยากาศมันสวยนะครับ บรรยากาศมันสวยมาก สวยไหมเพื่อนๆสวยไหมนี่ บรรยากาศตอนค่ำๆนะครับ ตอนค่ำๆสวยมาก นี่ตอนนี้เปิดน้ำพุด้วย ปกติแล้วผมจะมาให้อาหารปลาตรงนี้นะครับ ผมจะไปซื้ออาหารปลามาให้ปลาตรงนี้นะครับ ปลาเยอะมาก แต่ตอนนี้ ทางวัดกำลังเปิดน้ำพุเพื่อบำบัดน้ำอยู่นะครับ ให้ออกซิเจนปลานะครับ นี่ข้างล่างสวยไหมเพื่อนๆสวยไหม นี่เดี๋ยวพาเดินดูเนาะ เดี๋ยวพาเดินดู สวยไหมเพื่อนๆสวยไหม นี่ สวยไหมเอ่ยสวยไหมครับ ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ นี่ วันนี้นะครับ วันนี้ก็จะปิดร้านไวหน่อยนะครับ เพราะว่ามาไหว้พระนะครับเพื่อนๆ บริเวณ อันนี้คือชั้นล่างนะครับ ชั้นแรกนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือชั้นแรกนะครับผม ชั้นแรก ชั้นแรกเลยนะครับผม บรรยากาศเพื่อนๆว่าไงเป็นไงบ้างบรรยากาศสวยไหม เพื่อนๆเห็นแล้วสวยไหม มาเที่ยวได้นะครับ ที่จังหวัดขอนแก่นถ้าผ่านมานะครับผม มากราบไหว้ได้นะครับ โอเค โอเคเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าถูกใจอย่าลืม กดติดตามนะครับ กดติดตามแล้วก็ กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ